สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาติวเข้มทวีปแอฟริกาค่ะ ข้อที่หนึ่ง ทิศตะวันออกของทวีปแอฟริกามีอาณาเขตติดกับอะไร ตอบ ทิศตะวันออกของทวีปแอฟริกานั้นมีอาณาเขตติดกับมหาสมุทรอินเดียค่ะ ทวีปแอฟริกานั้นทิศเหนือติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในมหาสมุทรแอตแลนติก มีช่องแคบยิบรอลตาร์คั่นระหว่างยุโรปกับแอฟริกา ทิศใต้ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกติดกับทะเลแดงในมหาสมุทรอินเดีย และทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ ข้อที่สอง กาลทวีปมีความหมายว่าอย่างไร ตอบ กาลทวีปหมายถึงทวีปมืด หรือทวีปของคนผิวดำค่ะ ข้อที่สาม เพราะเหตุใดทวีปแอฟริกาจึงได้ชื่อว่าเป็นกาลทวีป คำตอบคือ เพราะทวีปแอฟริกานั้นเป็นทวีปที่เข้าถึงได้ยากค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมเป็นอุปสรรคต่อการสำรวจ จึงไม่ค่อยมีใครรู้จัก ทำให้ชาวยุโรปสนใจทวีปนี้น้อย และชนพื้นเมืองส่วนใหญ่ยังมีพัฒนาการทางวิชาการและเทคโนโลยีสมัยใหม่น้อย และเป็นไปอย่างเชื่องช้า จึงทำให้ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่ล้าหลังกว่าทวีปอื่นๆค่ะ ข้อที่สี่ ทวีปแอฟริกามีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นอย่างไร ตอบ เป็นที่ราบสูงค่ะ จุดเด่นของทวีปแอฟริกานั้นคือมีที่ราบสูงถึงสองในสามของทวีปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ราบสูงกินี ที่ราบสูงจอร์จ ที่ราบสูงแคเมรูน และที่ราบสูงเอธิโอเปียเป็นต้นค่ะ ข้อที่ห้า บริเวณสูงสุดและใต้สุดของทวีปแอฟริกา มีลักษณะภูมิอากาศแบบใด ตอบ แบบเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ข้อที่หก ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาคือทะเลทรายใด ตอบ ทะเลทรายซาฮาราค่ะ ทะเลทรายซาฮารานั้นมีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ เราไปดูอาณาเขตของทะเลทรายซาฮารากันค่ะ ด้านทิศตะวันตกนั้นจรดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศเหนือคือเทือกเขาแอตลาสและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทิศตะวันออกจรดทะเลแดงและประเทศอียิปต์ และทิศใต้จรดประเทศซูดานและหุบเขาของแม่น้ำไนเจอร์ค่ะ ข้อที่เจ็ด บริเวณทะเลทรายที่มีพื้นที่ชุ่มน้ำเรียกว่าอะไร ตอบ โอเอซิส บริเวณทะเลทรายที่มีระดับน้ำใต้ดินตื้น มีลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่เรียกว่าโอเอซิส จะเป็นแหล่งที่มีประชากรอาศัยอยู่มากค่ะ ข้อที่แปด ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของทวีปแอฟริกา คือทะเลสาบใด ตอบ ทะเลสาบวิกตอเรียค่ะ ทะเลสาบวิกตอเรียนั้นถือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์ค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตติดต่อ สาม ประเทศได้แก่ ประเทศเคนยา ประเทศแทนซาเนีย และประเทศยูกันดาค่ะ ข้อที่ เก้า แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกคือแม่น้ำใด ตอบ แม่น้ำไนล์ค่ะ แม่น้ำไนล์นั้นมีต้นกำเนิดจากที่สูงเอธิโอเปียและทะเลสาบวิกตอเรียค่ะ มีลำน้ำสาขาใหญ่ คือลำน้ำไวท์ไนล์และบลูไนล์ไหลไปทางทิศเหนือผ่านประเทศยูกันดา ซูดาน ลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ประเทศอียิปต์ค่ะ ซึ่งมีความยาวถึง ห้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ สิบ ประชากรส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกามีเชื้อชาติใด ตอบ เชื้อชาตินิกรอยค่ะ เชื้อชาตินิกรอยหรือแอฟริกันนิโกร เป็นชนกลุ่มใหญ่ที่สุดของทวีป มีผิวสีดำ ผมสีดำหรือน้ำตาล เส้นผมหยิกหยองเป็นขมวดติดหนังศีรษะ ริมฝีปากหนา จมูกแบนและกว้าง ขากรรไกรยื่น กะโหลกศีรษะค่อนข้างยาวค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ตั้งแต่ตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา จนถึงตอนใต้สุดของทวีปแอฟริกาค่ะ เชื้อชาติคอเคซอยมีผิวสีน้ำตาลค่อนข้างขาว ผมหยิกเป็นลอน ริมฝีปากบาง จมูกค่อนข้างโด่ง แบ่งเป็นชาวอียิปต์และชาวซูดาน ส่วนใหญ่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ค่ะ ส่วนกลุ่มชาวเบอร์เบอร์นั้นจะอาศัยอยู่บริเวณแอฟริกาตะวันตกเฉียงเหนือ กลุ่มชาวโซมาเลียและเอธิโอเปียก็จะอาศัยอยู่ในแถบแอฟริกาตะวันออกค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ